มาแล้ว
สวัสดีครับอยู่กับใต้กินข้าวเช้าครับผมอ่าปิ้งเนื้อหมูครับผมมื้อนี้
แล้วเราส่งสอบส่ง
ครับมาเด้อครับเด้อนำกัน
ของเขาส่ง ก็สลึงละเจ็ดสิบบาท ก็ สองร้อย
บาท
ป้าจะเอา
ตลาดบาทละร้อย ตลาดบาทละร้อย
เอาตลาด
เดี๋ยวเราเอา เอาทั้งไรก็ได้
โอ้ย ของย้ายสาม ย้ายสามไปให้นะ เขาก็มาขอซื้อ ถ้าไม่มีเงินไปให้ ยางแบบนี้
ก็ไม่ได้บอก
ก็บอกใครว่า ไม่รู้แล้วเราบอกหนูว่าให้เขา ลองดูอีกเนี่ย แก
หลายบาท
ไม่ช่วงนั้น ไม่ช่วงที่โดนกันละเอียดไป ห้าร้อย
เอาปลาใส่ ว่าปลาใส่
มันไม่ได้อยู่เรื่องอย่าง ลงซื้อ จักบาท
มันน้ำเสีย
ว่ามันตาม
ได้ใดครับ
ตามกับโอ้โห
อ่าเกิดเหตุการณ์ร้ายๆครับ สิเว้าให้สู่ท่านผู้ชมฟังครับเกิดเหตุการณ์ร้ายๆนำผมครับฟังได้ใดนี่ รถเขามาจอดไว้ มาซื้อกับข้าวอยู่ตรงข้ามร้านนี่แหละครับ อยู่ข้างถนน วันนี้ เวลาเขาเจ้าจะออกไปข้างนอกเขาเจ้าซื้อกับข้าวแล้วรถผมยังจอดอยู่ข้างหน้ารถกระบะเขาเจ้าบัดนี้ เขาเจ้าจะขี่ออกไป หลังจากเขาเจ้าซื้อของอันนี้แล้วบัดนี้ขี่จังมาเบิ่งตามาตาเรือบัดนี้ไปตำรถผมล้ม
แคบหลาย
น้ำมันเหี่ยออกเลยครับบัดนี้ผมก็เลยว่า เป็นหยังคือบ่เบิ่งแหน่เวลาขี่ขนาดผมจอดไว้อยู่หน้ารถเจ้าแท้ๆครับ แทนที่คนที่ขับรถกระบะนี่ เพิ่นแทนที่เพิ่นสิเบิ่งนะครับเพิ่นบ่เบิ่งตาม้าตาเรือผมก็เลยเว้าให้ ก็บ่ได้ด่าดอกครับแต่ว่าเว้าให้ผมก็เว้าว่าเป็นหยังคือบ่เบิ่งแหน่ขนาดรถผมจอดอยู่ข้างหน้ารถเจ้าปานใดก็เลย ตำรถผมจนล้มมอเตอร์ไซค์ผมล้มเลยครับผม ผมน้ำมันเหี่ยออกบัดนี้ผมเลยเอาเงินนำเพิ่นร้อยหนึ่ง ครับผมเพื่อความสบายใจผมก็เพื่อความสบายใจของ คนที่ตำรถผมคือกัน ผมก็เลยเอานำเพิ่นร้อยหนึ่งค่าตำรถผมล้ม บัดนี้ผมก็เลยได้นำเพิ่นร้อยหนึ่งว่างั้นเพิ่นให้ผมเหตุการณ์เกิดขึ้นวังใดๆครับเกิดขึ้นวังใดๆนี่ ผมละ ผมละศูนย์หลายครับโอ้ใจว่าได้ขนาดจอดได้ข้างหน้าแต่แท้ยังขี่ ตำรถผมได้เสยแทนที่มันสิเบิ่งตามาตาเลียไว้ได้ผมว่า ขนาดจอดรถผมจอดอยู่ข้างหน้าแท้ยังขี่มาตำผมอยู่
ก็ให้ยายทำเอาไปก่อน ยายทำก็ให้ละ
เดี๋ยว ไปตำแก้วบักพริกก็ข้าวครับ
อยาก ไป แล้ว ได้แบบแค่แบบ
มากิน
งานนอน นั่งก็
ว่าว่า
แก้ว
อ่าเราอ่ะ สาม
อยาก
จะไม่ง่าย
น่าจะพูดปวดหัวนอนหลับ ตลาด
โอ้ยจะได้รถอ่ะ ที่จอยไหมมันโค้งไหมไอ้แม่ ถ้าอันเอาผ้าถุงรถอีกมาละ ถ้าแล้วก็ต้องไปไปไป โอ้ ก็ได้แบบ สามหมื่น เนาะ แล้ว
<coughs> ป้า ข้าวเหนียวจะห้าบาทนะครับ ครับก็ หมดแล้วครับผม ปิ้งเนื้อหมูแซ่บหลายครับ กินไปกินมาข้าวเหนียวสั่งเที่ยที่สอง สั่งเที่ยแรกสิบบาท เที่ยที่สอง กิน กินเที่ยแรกบ่อิ่มได้สิบบาทมาสั่งเที่ยที่สองห้าบาทกินเหลือครับบ่หมด <laughs> อันนี้เนื้อหมูหมดก่อนข้าวเหนียว นี่แหละอันสุดท้ายสั่งห้าบาทอันสุดท้าย สั่งข้าวเหนียวสองเที่ย กินบ่หมดข้าวเหนียวเนื้อหมูหมดก่อนแล้วกินบ่หมดอิ่มเลยครับผม ข้าวเช้ามื้อนี้ จั่งใดก็ขอบคุณครับที่รับชมครับผมครับ คันเว้าหางเสียงต้นเสียงใดบ่ถูกใจบ่พอใจแฟนคลับบ่พอใจท่านผู้ชมก็ขออภัยนะครับผม ใดก็กราบขอสวัสดีครับขอบคุณหลายๆที่คนคอมเมนต์เข้ามาครับ เป็นกำลังใจครับผมครับผม อ่าสิเว้าสิด่าก็บ่ถือสาดอกครับผมเออว่าแต่คอมเมนต์มาให้กันเนาะเพิ่นเว้าหยอกเราซื่อดอก เว้าหยอก <coughs> เพิ่นคอมเมนต์ด่าเว้าหยอกเว้าหัวเราซื่อดอก เออผมรู้จักอยู่ดอกครับเพิ่นบ่ได้ด่าเราอีหลีดอกเพิ่นเว้าหยอกเราซื่อๆ ก็เป็นการคอมเมนต์เพื่อความสนุกสนานไปก็บ่เป็นหยังครับ ครับผมผมก็กินข้าวก็บ่ค่อย บ่ค่อยได้เว้าบ่ค่อยได้หยังดอกจั่งใดก็ขออภัยจักหน่อย ครับ เอ่อเฮ็ดบ่ ท่านผู้ชมพอใจก็ต้องขออภัยครับ ขออภัยณ ตรงนี้ครับเออเนาะครับเนาะ ทุกคลิปทุกคลิปก็เด้ ครับ วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม